สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยสั่งโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ก็ พาทุกคนมากินข้าวอีกแล้วเนาะโห วันนี้ข้าว กับข้าวสองอย่างนี่ มีพะโล้ไข่พะโล้กับผัดไอ้กะเพราลูกชิ้น แต่รู้สึกข้าวมันน้อยนะผมใส่ข้าวน้อย แต่ใส่กับเยอะเพราะว่า กับมันเหลือไง อืม อืม ก็เอาตามนี้ล่ะนะทุกคนกินข้าวกันครับ อืม อร่อยเนาะ เข้ากัน อันนี้ อันนี้ผัดออกเผ็ดเผ็ด ส่วน พะโล้ออกหวานหวาน ก็มี เดี๋ยววันนี้มันจะมาเล่าเรื่องอีกเนาะ กินข้าวไปด้วยเล่าไปด้วย ก็มีหลายคนที่ อยากรู้เรื่องนี้แหละ อืม แต่ก็ไม่มีใครกล้าถามนะ เกี่ยวกับ เอ่อ ค่าตัว ค่าแรง ทีมงานตลก คณะ ทีมงานตลกคณะช้างซัง ก็มีเพื่อนถามมา เขา เขาก็แอบสงสัยนั่นแหละว่า ช้างซังและทีมงาน ทำไมมีงานบ่อยอะไรเงี้ย อืม ทำไมมีงานตลอด มีงานเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้ถึงขั้นเยอะนะ อืม เป็นตลกที่ ไม่ดังแต่มีงานเรื่อยๆ มันก็ เป็นมุมมองนะ เป็นมุมมองของแต่ละคน ว่าจะมองพวกเราแบบไหน ออกงานทีเท่าไหร่ เออ มีมีคนถาม ไปกันที รับเท่าไหร่วะ อะไรเงี้ย รับเท่าไหร่กี่บาท อะไรเงี้ย อืม เราก็จะ จะมาขอตอบในในคลิปนี้เลยเนาะ คือ มันบอกไม่ได้เนาะว่างานนี้เท่าไหร่ งานนั้นเท่าไหร่ อืม ยิ่งตลกไม่ดังอ่ะ ไม่มีชื่อเสียงเนี่ย มันก็มีงานแบบงานได้เงิน งานได้น้อยได้มาก งานพวกงานนาย อืม งานเพื่อน งานไม่เพื่อน มันก็มีหลายรูปแบบ งานวัด อืม เท่าไหร่ งานกินเลี้ยง งานสังสรรค์ งานโต๊ะจีน งานบวช งานแต่ง จ้างพวกเราเท่าไหร่ อะไรเงี้ย ราคามันไม่ได้ตายตัว เพราะเราไม่ใช่ตลกดัง เราก็ไปวางไม่ได้ว่า อืม บางทีเราเรียกสมมุตินะ สมมติว่าไปเล่นงานวัดอย่างเงี้ย เรียกเขาหมื่นหนึ่งเงี้ย อืม แต่อยู่ไม่ไกลเงี้ย อยู่ไม่ไกลมาก พอไปได้ เจ้าภาพต่อ ทางวัดต่อมาเหรอ แปดพันได้ไหมอะไรเงี้ย เจ็ดพันได้ไหม เก้าพันได้ไหม ก็ว่ากันไปเนาะ คุยตกลงกันไป อืม เราก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง อืม ได้เท่าไหร่ บางคนมองว่า เอ๊ะ เออ เราไปกันตลอด มีงานตลอด อืม เล่น เล่นเท่าไหร่วะพวกมึงอะไรเงี้ย เล่นราคาเท่าไหร่กัน ถึงไปกันบ่อยจัง ฟรีมั้ง อืม ได้น้อยมั้ง อะไรเงี้ย ไปช่วยหรือเปล่า มันก็มี งานช่วยมันก็มีครับ <coughs> บางที อย่าง อ่า ที่ไปไกลๆงานต่างจังหวัดเงี้ย เห็นไหม ไปรถสองคันอย่างเงี้ย รถผมคันหนึ่ง รถช้างซังคันหนึ่ง ไปสุรินทร์เงี้ย งานป่าน้อยป่าออซินจูรี่อย่างเงี้ย เราก็ไปได้ แล้วก็แบ่งกันแบบสบายๆเนี่ย นี่งานแบบนี้เราก็มี อืม งานแบบราคาแบบนี้เราก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ ที่งานในกรุงเทพเนี่ย เออ ห้าพันก็ไปได้ สี่พันก็ไปได้ บางทีงาน งานกินเลี้ยงเงี้ย อืม ขอร้องมาพวกกันเงี้ยเราก็ไปได้สามสามพันอย่างเงี้ย อืมเราไปหารางวัลเอา แต่ว่าเราไปไม่ครบทีมนะอ่าเราก็จะบอกกับอ่าเจ้าภาพหรืออ่าพอพวกกัน บางทีเขาขอมาเออมาแจมๆหน่อยสองคนสามคนอะไรเงี้ย บางครั้งไปงานแบบเนี้ย บางครั้งคิดว่า โอ้ไปงานเนี้ย ค่าแรง ค่าจ้างถูก แต่ว่าที่ไหนได้รางวัลเพียบเงี้ยก็มีเงี้ยรางวัลเยอะกว่าค่าตัวก็ยังมีเลย อืมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เสมอไป นะไม่ใช่ว่า จะต้องไปงานแบบเรียกราคา ส่วนงานเรียกราคาเราก็ไปเราก็มีเราก็เรียก อืมหมื่นหนึ่งแปดพัน งานพวกงานเพื่อนงานพวกส่งมา ก็ว่ากันไปตกลงกันไปตาม ตามที่คุยกันฮะ แต่บางงานเราก็ไม่ได้ไป อย่างงานไป ส่วนมากเราจะเป็นงานที่แบบ ว่าจ้างหรือโทรหาพวกเราเอง ประมาณนี้มากกว่า สโลแกนของพวกเราก็มีอยู่แล้วว่า ไปทุกที่ไม่ได้ไปทุกงาน อืม มันมีความหมายของมัน ช้างสั่งเป็นคน คิดขึ้นมาคำนี้ มันมีอยู่งานหนึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยมีคำพูดนี้เนาะ มันมีอยู่งานหนึ่งที่ ต่างจังหวัด ไม่ไกลมากหรอก ซึ่ง เล่นทุกครั้งเนาะไปเล่นกันมาบ่อยๆอ่ะ เจ้าภาพก็ให้ เอ่อกับหัวหน้าทีมมางุ่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งแต่ไม่ใช่หัวหน้าช้างนะ หมายความว่าคนอื่นที่พาเราไปอ่ะ ไปเล่นบ่อยๆเราก็รู้แหละว่าเราควรจะได้เท่าไหร่ประมาณไหนอะไรเงี้ยได้เงินกลับบ้านประมาณไหนเงี้ย อืมแล้วมันมี เอ่อหลังสุดล่าสุดเนาะ รับเงินมา ไม่เท่าเดิม อืม ซึ่งเราก็เลยงงว่า ก่อนหน้านี้ทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย ก็ก็ได้อย่างนี้ประมาณนี้แต่เอ๊ะทำไมครั้งนี้มันแปลกๆอะไรเงี้ย เออ มันแปลกไปอย่างเงี้ยมันราคามันลดราคามันลงเงี้ย ซึ่ง พฤติกรรมมันแปลกไป แต่เผอิญว่า พวกผมก็ไม่ได้ไม่ได้ยอมเสียเปรียบใครเนาะ อืม ไม่ไม่ได้ให้ใครมาเอาเปรียบง่ายๆ สไตล์ผมด้วย พูดตรงๆเงี้ยถามเลยพูดเลยอย่างเงี้ย เรื่องเงินมันก็ ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ประเด็นสำคัญมากมายแต่ แต่มันใจไง มันผิดเพี้ยนไปเงี้ย มันผิดมันเพี้ยนไปมันเปลี่ยนไปก็มันต้องทำให้เราสงสัยแล้วก็ทำให้เราถาม หลังจากนั้นเราก็ ไม่ได้คบค้าสมาคมอีก อืมเจอกันก็ปกติคุยกันเหมือนเดิมยกมือไหว้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปกติ เพียงแต่เขาเปลี่ยนไปแค่นั้นเองอืม เขามีโชว์อื่นมาเพิ่มเงี้ยเขาก็เลยลดเราอะไรเงี้ยลด ค่าแรงของเราลงเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ไปทุกทุกที่ไม่ได้ไปทุกงาน ก็ ก็จะประมาณนั้นเนาะไปทุกที่ไม่ได้ไปทุกงาน หมายความว่า คือไปได้หมดแหละงานน่ะอืมไปได้ทุกที่อ่ะแต่อยู่ที่ว่างานตัวนั้นจะเป็นยังไงกับเราอะไรบางคนน่ะ บางบางที่นะ เงินการเงินไม่ไม่ไม่ดีมาก แต่การดูแลดี ข้าวปลาอาหารการเป็นอยู่การต่างจังหวัดหรืออะไร อย่างเงี้ย ที่อยู่ที่หลับที่นอนอะไรเงี้ยเจ้าภาพดูแลเต็มที่อย่างเงี้ยเราก็ เราก็โอเคเราก็สบายใจแต่ว่า พวกเราไม่จำเป็นที่แบบ เออเรา เราไม่สามารถที่จะเรียกราคาได้เนาะ เออเรียกเท่าไหร่ครับเงี้ย สมมุติผมเรียกเอ่อต่างจังหวัดเงี้ย สี่หมื่นอย่างเงี้ยกล้าจ้างไหมเขาก็ไม่กล้าจ้างตลกไม่ดังใช่ไหมอืม ก็บอกเจ้าภาพอะต้องบอกมาต้องเสนอเรามาก่อนมีขนาดนี้ไหวไหมอะไรเงี้ยอืม สองหมื่นไหวไหมครับหมื่นห้าไหวไหมครับอ่าเราก็อ่าเราก็จะคำนวณละปริมาณคำนวณคนว่าเราจะพอไปได้ไหมเงี้ยรถสองคันไหมหรือรถคันเดียว อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นไปได้ บางทีที่เคยไปอย่างเงี้ย เชียงรายอย่างเงี้ย เขาให้มาสามหมื่นอย่างเงี้ยเออ ก็ไปได้นะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียส สามหมื่นสำหรับพวกเราก็แบ่งๆกันมันก็โอเคอะใช่ไหมตลกไม่ดังจะไปเอาอะไรมากมาย ก็ประมาณเนี้ย อืม บางทีคนหางานคนจัด จัดการจัดหางานเนี้ยเขาก็มีค่า โทรศัพท์มีอะไรของเขาก็อีกส่วนหนึ่ง อันนี้ไม่ว่ากัน นะครับ แต่บางที่อ่ะ กินเยอะเกินเงี้ย <laughs> มันก็ กินมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ย อืม มันก็ไม่ไหว แต่ถามว่า วันนี้ความพึงพอใจไง ความพอใจของพวกเราว่าไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ไปได้กับไป ไป ไปไม่ได้กับเราก็ปฏิเสธอะไรแค่นั้นเอง ไม่ยากเลยนะครับ ก็ตอบให้แล้วเนาะสำหรับคนที่ อยากรู้ว่า เออ การรับงานเงี้ยค่าแรงค่าจ้างพวกเราในทีมเงี้ยเราไปราคาไหนอะไรเงี้ยไปไหนได้เท่าไหร่อะไรยังไงไม่ต้องความเป็นจริงก็ไม่ต้องมาอยากรู้กับพวกเราหรอกพวกเราไปกันได้อยู่กันได้ก็ไม่ซีเรียสนะเราในทีมไม่ไม่ ไม่เคยมีประเด็นเรื่อง เรื่องการ การเงินเนาะพวกเราถึงอยู่กันได้มานาน นะทีมช้างซังเนี่ย จริงๆเขาก็มีมาก่อนหน้านั้นแล้วนะตั้งแต่ ก่อนนมนานนะแล้วผมก็มาอยู่ตอนสิบ สิบโหสิบสี่สิบ สิบสี่สิบสามสิบสิบสี่สิบสี่ปีแล้วนะสิบสี่ปีแล้วมั้งจำไม่ได้ละ ก็ยังอยู่ด้วยกันมาจนทุกวันเนี่ยอืม ก็ ทีมงานนี้ก็เป็นของพี่หนุ่ยหนุ่ยซังแต่พี่หนุ่ยนะเสียชีวิตไปไปนานแล้ว อืม สิบกว่าปีแล้ว หนุ่ยซังนะครับแล้วก็มีเกตคนแคะตัวเล็กสุดนะก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อน นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยลุงแนนนะตัวที่เป็นกระเทยตัวลุงแนนนะฮะแจกโน้ต ก็เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ ใน อาทิตย์ที่แล้วงี้นี่เองนะครับทีมนี้ก็ยังแต่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังยืนหยัดในการแสดงของเรานะครับ ก็มีบางคนก็แอบเป็นห่วงว่าไม่มีแจกโน้ตไม่มีลุงแนนแล้วจะเล่นได้ไหมอย่างเงี้ย อืมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันใหม่เป็นเป็นเรื่องเป็นประเด็นไปเนาะ อีกประเด็นนั้นเดี๋ยวผมค่อยพูดอีกอีกคลิปหนึ่ง อืม ก็มาไขข้อสงสัยว่า ทีมพวกเรารับงานกันเท่าไหร่อะไรยังไงแต่จริงๆพวกเราก็มันก็บอกไม่ได้นะขนาดตัวผมเองผมยังไม่รู้เลย เออหัวทีหัวหน้าทีมหรือว่าช้างสั่งเชิญยิ้มเนี่ยรับมาเท่าไหร่เราก็ไม่ได้ไปถามนะเพราะว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นก็คือ คนรับงานเขาจะรู้อืม พวกเราจะไม่ได้มีประเด็นเรื่องประเด็นดราม่าเรื่องการแบ่งตังค์หรืออะไรในทีมพวกเราสังเกตได้จาก นักดนตรีหรือตัวเล่นทุกๆคนนะครับ นักแสดงหน้าเวที อาอาจารย์นักดนตรีเนี่ยก็ไม่เคย บ่นไม่เคยอะไรเลยเนาะ ก็ คือ บางครั้งไปเล่น งานช่วยจริงๆเนี่ยเราได้กันมานิดหน่อยเราก็แบ่งให้ ทีมให้นักดนตรีหรืออะไรด้วยซ้ำไปบางทีตัวเล่นก็เหลือน้อยกว่าบางครั้ง ช้างซังก็ไม่เหลือเลยให้หมดเลยแบ่งเลย นะครับ มันก็ต้องจำเป็นนะแต่เวลางานที่เราได้ยอดได้อะไรก็ต้อง นี่ก็จะได้แบ่งเป็นสัดส่วนแต่พวกเราแบ่งเงินกันไม่ห่างนะครับอืมนะเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ด้วยเรื่องการแบ่งค่าตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวเล่น อย่างไอ้ใครอ่ะ ตัวเล่นตัวอื่นอย่างเงี้ยนักแสดงตัวอื่นนักดนตรีอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้แบ่งขาดขนาดแบบเออผมสมมติผมได้พันหนึ่ง นักดนตรีได้ห้าร้อยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ก็จะของเขาก็จะลดหลั่นอยู่ร้อยสองร้อยเงี้ยก็เออก็เพราะว่าเหมือนก็ทำงานด้วยกันนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้มองคุณค่าว่าเขาจะต้องได้น้อยกว่าเราจะต้องได้เยอะกว่าอะไรเงี้ย มันก็เยอะกว่ามันก็ความเป็นจริงก็มีนะครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นเยอะขนาดนั้น นะครับไหนจะค่าน้ำมันค่าน้ำมันเนาะ ค่าสึกหรอรถลาอย่างเงี้ยที่เอาไปใช้งาน อืมไม่ว่าจะเป็นของช้างซังหรือเป็นของผมเองเนี่ย เราก็จะแบ่งสรรปันส่วนกันได้โดยที่ไม่มีปัญหาไม่มีไม่มีไม่มีใครเคยพูด นะครับแล้วประเด็นสำคัญเลยเนาะตลกเนี่ย ถ้าพูดเรื่องเงินเนี่ย